สวัสดีค่ะทุกๆคนที่ฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็ติดตามช่องของโบนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นี่ไม่ได้มีเรื่องมาอ่านให้ฟังนะ แต่ว่าจะมาอ่านสิ่งที่เพิ่มพูนความรู้ในทักษะภาษาอังกฤษของเรากันนิดหน่อยนะคะ นานๆจะมีสักทีนะ เพราะว่าโอ๊ตอะชอบอ่านเรื่องราวอ่านนิทานอ่านตลกมากกว่านะคะ เราก็ยังคงยึด number one number one ก็คือเป้าหมายแรกในการฝึกโดยการอ่านเหมือนเดิมนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงจังหวะทำนองครองธรรม <laughs> ฝึกกันไปนะคะ อ่านเหมือนพูดพูดเหมือนอ่านนะคะ วันนี้นี่โปก็เลือก idioms about time นะคะ idioms ก็คือสำนวนที่ไม่ได้มีความหมายตามคำที่เห็น แต่มีความหมายอะไรเล็กน้อยที่ซ่อนเอาไว้นะคะ about time ก็คือเกี่ยวกับเวลานะโป๊สอนนักเรียนโป๊ไปแล้วนะคะ ในหน้านี้ แล้วก็จะทยอยเอามาให้อื่นๆอีก หลังจากที่โป๊สอนนักเรียนไปแล้วนะโป๊ก็ random นะคะ random research random แล้วก็คือสุ่มๆมา เจออะไรก็เอามานั่นเองนะคะโป๊ก็หาในอินเทอร์เน็ตนี่แหละ แล้วโป๊ก็เลือกตามที่โป๊ชอบนั่นแหละนะ <laughs> หน้านี้ก็จะเป็นของเว็บ English study here dot com โป๊ก็ไม่รู้หรอกว่าของเว็บเนี้ยเขาเป็นของอังกฤษหรืออเมริกัน แต่โบ๊ทเดาจากโลโก้เขาโลโก้เขาเป็นธงอังกฤษนะคะ ก็น่าจะเป็นของอังกฤษนะ แต่โบ๊ทก็ยังคงอ่านแล้วก็พูดเหมือนที่โบ๊ทพูดได้นี่แหละ ก็คือกึ่งอเมริกันมากสุดกึ่ง <laughs> แต่ไม่ใช่ครึ่งนะกึ่งนะ หลายๆสำนวนนะโบ๊ทก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ว่ามีไปหาความหมายของคำบ้างก็เดาๆเอานะคะโบ๊ทก็จะพูดเท่าที่โบ๊ทอะคิดว่าจะทำให้คุณเข้าใจได้บ้างแล้วกันนะ แต่ถ้าใครที่รู้มากกว่าก็มาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะสำหรับป้าโอ๊ตเองเนี่ยโบ๊ทก็ไปหาข้อมูลไป search ดูหลังจากที่อ่านเหมือนกันนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ A devil of a time A devil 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 มันต้องงับตรง V แล้วก็มี L นะคะ A devil of a time ความหมายที่เขาให้เอาไว้ก็คือ a difficult or frustrating time frustrating คำนี้นักเรียนพูดออกไม่ได้นะ มันมีทั้งตัว R ควบกล้ำมันมีทั้งตัว S นะคะ frustrating นะคะ frustrating ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ ยากที่มีปัญหาที่มันไม่ราบรื่นนั่นเองนะคะ หรือเป็นช่วงเวลาที่หงุดหงิดงุนง่านหงุดเงี้ยวนะคะ devil ก็เป็นความหมายในทางที่ไม่ดีอยู่แล้วนะ ต่อไปนะคะ for the time being for the time being แปลว่า at the present moment for now present พจน์แนะนำนักเรียนไปว่าให้นึกอย่างนี้ ถ้าเป็นของขวัญจะอ่านเป็น pre อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าเป็นของขวัญจะอ่านเป็น present present กับถ้าเป็นเวลาจะอ่านเป็น present แต่ถ้าเป็นการนำเสนอแบบไป presentation อย่างเงี้ยเราจะอ่านว่า pre นะคะ present สะกดเหมือนกันเดะเลยนะคะ for being อ่าไม่ใช่ for being for the time being ก็คือในขณะตอนเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยปัจจุบันเนี้ยแต่ไม่ได้ระบุแน่นอนว่าตอนไหนเวลาเมื่อไรกำลังทำอยู่ไม่ทำอยู่ไม่เกี่ยวนะคะ แต่เขาพูดถึงตอนนี้แหละเร็วๆเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเมื่อวานนี้หรือปีที่แล้วหรือชาติก่อน และก็ไม่ใช่เป็นชาติหน้าปีหน้านะคะ ไม่ใช่ก็คือเดี๋ยวนี้ตอนนี้ขณะนี้แหละนะ bad time bad time เดาได้เลยว่ามันต้องเป็นด้านลบเป็น negative ใช่ไหมล่ะ bad เนี่ยมันก็คือไม่ดีนะคะ เขาก็ให้ความหมายไว้ว่า an inconvenient moment or an unfortunate experience ก่อนที่จะบอกถึงคำและความหมายที่เขาให้ไว้นะคะ สังเกตตรงที่มี or กันนะ ในลักษณะที่มี or นั่นหมายถึงว่าเขาพยายามให้คำจำกัดความที่จะช่วยทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนั่นเอง ถ้าเราไม่รู้คำศัพท์ในท่อนแรกเราก็ดูท่อนที่สองซิว่าเรารู้ไหม แต่ถ้าเราไม่รู้สักท่อนเลย อันนั้นก็ช่วยไม่ได้นะทุกคน <laughs> an inconvenient inconvenient ก็คือมันไม่สะดวกสบายเลยนะคะ an unfortunate unfortunate ก็คือมันไม่ดี โชคไม่ดี experience ก็คือประสบการณ์ สรุปแล้ว bad time ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีเลยนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่ไม่ดี ยกตัวอย่างเช่นอย่าง inconvenient moment ก็คือเราอาจจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราตอนเช้าสมมุติไปทำงานแล้วขับรถมาเจออุบัติเหตุทำให้รถติดหรือเหตุการณ์ที่ทำให้เราเนี่ยมาทำงานสาย อันนี้ก็คือเป็นเวลาที่ bad time ของเราเหมือนกันนะคะ เวลาใครมาทักแล้วแบบเราอารมณ์เสียเราก็บอกว่าอย่าอย่าเพิ่งคุยกับฉันตอนนี้ฉันไม่อยากคุยเลย I have a bad time this morning อย่างเงี้ยเออฉันอยู่ในเวลาที่ไม่ดีเลยตอนเมื่อเช้านี้เลยทำให้ฉันอารมณ์เสียอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ time to hit the road เขาให้ความหมายว่า time to depart นะ to hit the road ไม่ใช่ไปตีถนนนะทุกคน หมายถึงว่าได้เวลาที่เราต้องไปแล้วล่ะนะคะ ได้เวลาที่เราจะต้องไปแล้ว time to hit the road นะคะ เกี่ยวกับการเดินทางนั่นเองนะคะ Around the clock อันนี้อันนี้เดี๋ยวว่ามีมีคำๆเล่าให้ฟัง Around the clock เขาให้ความหมายว่า at all times ก็คือตลอดเวลานั่นเองเมื่อไหร่ก็ได้นะ ตลอดเวลาเลย Around the clock ไม่ใช่เวลาทั้งหมดนะ นักเรียนโป๊บอกเวลาทั้งหมด ไม่ใช่เวลาทั้งหมดนะคะ ตลอดเวลาตอนไหนก็ได้นะคะ Around the clock ถ้าเราไม่รู้ว่ามันหมายถึงว่าตอนไหนก็ได้ เราก็อาจจะไปคิดว่า around the clock ก็คือรอบๆนาฬิกาหรือเปล่าใช่ไหม <laughs> นี่คือคิดตามความหมายของคำนะคะ หรือนักเรียนโป๊บอกว่าเดินรอบๆนาฬิกา หรือหมุนรอบๆนาฬิกานะคะ ซึ่งมันไม่ใช่เลยนะ มันคือเวลาตลอดเวลาเลยตอนไหนก็ได้ all the time at all time นะคะ Kill time kill อันนี้ต้องมี L ม้วนลิ้นด้วย kill kill time นะคะ เขาให้ความหมายว่า to do something while waiting to do something while waiting ก็คือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในขณะที่กำลังรออยู่นะคะ ไม่ใช่ kill time แล้วเราไปนึกว่า เอ๊ะ ฆ่าเวลา kill มันคือการฆ่า ฆ่าก็คือทำให้ตาย แล้วไป kill time ทำให้เวลามันตายทำยังไง หรือว่าต้องไปทำให้นาฬิกามันตายหรือเปล่าถึงจะทำให้ให้เวลามันตายได้ <laughs> อันนี้ขำๆนะทุกคน ต่อไปนะคะ As time goes by เขาให้ความหมายว่า as time passes or moves อันนี้มันมีตัวเลือกให้เห็นป่ะคือ or นะคะ time passes ก็คือเวลาที่ผ่านไปนะคะ or move ก็คือเวลาที่ผ่านไปเหมือนกัน ไม่ใช่เวลามันเดินไปนะ นาฬิกาเดินไป อันนี้มันเป็นคำพูดของเราเองของภาษาไทยเราคือนาฬิกาเดินไป คือเวลามันผ่านไปรวดเร็วนั่นเองนะคะ As time goes by ก็เหมือนกับว่า เวลาแป๊บๆหนึ่งลูกสาวเธอสี่ขวบแล้วประมาณนี้นะ Lose track of time lose track โป๊ตว่าโป๊ตอ่านผิดคำนี้อาจจะอ่านว่า lost นะทุกคนไปเช็คนะคะ Lost track of time เขาหมายถึง to be unaware of what time is it <laughs> is it อันนี้อ่านผิดนะโป๊ตอะพยายามสอนน้องนะ แล้วปรากฏว่าตัวเองก็อ่านผิดนะ มันต้องเป็น it is นะคะ to be unaware of what time it is นะคะ it is มันเป็น t เพราะว่า t กับ is มันลิงก์กันนะคะ track ก็คือเป็นเส้นทางนั่นเองนะ ถ้าเราคิดไป track ทางรถไฟก็คือรางรถไฟ track ของรถยนต์ก็คือถนนนะคะ track ของเราของคนก็คือทางเดินนั่นเองนะคะ ถ้าเราคิดเฉพาะคำ track นะ แต่ความหมายของเขา uh, lost track of time โอ๊ตกังวลคำว่า lost มากว่าอ่านผิด แปลว่าเราไม่รู้เลยว่าเวลามันผ่านไกลผ่านไปแค่ไหนยังไงแล้วเหมือนกับว่าถ้าเราทำอะไรเพลินๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้จับเวลาไงว่าเออเราใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่รู้เลยเราไม่ได้จับเวลานี่ก็คือ lose track of time lost lost track of time <laughs> เห็นไหมคือไม่แม่นไงเลยไม่รู้มัน lose หรือ lost แล้วพยายามนึกถึงไอ้คำว่า lose มันต้องเป็น L O O S E อันนี้น่าจะเป็น loss นะเหมือนกับเวลาเราพูดถึงลดน้ำหนัก lost weight ก็คือก็คือสะกดแบบนี้นะไม่ใช่ L O S T lost อันนั้นคือหายไปนะคะมันมีความหมายคนละแบบกันนะทุกคนโป๊จะจำไม่แม่นหรอกแต่ว่าโป๊ก็มีเช็คอยู่เรื่อยๆเพราะมันจำไม่ได้ไงต่อไปนะคะ caught in a time wrap caught in a time wrap เราเดาได้นะคำว่า wrap เนี่ยมันเป็นลักษณะที่ห่อเอาไว้เราก็เลยนึกก่อนว่าเป็นเวลาที่เราถูกห่อเอาไว้เราไปไหนไม่ได้นะเรามาดูซิว่าเขาให้ความหมายไว้ว่ายังไงเขาให้ความหมายไว้ว่า unchanged in an antiquated or obsolete way จะบอกว่าโบ๊ทไม่รู้จักเลยคำว่า antiquated กับ obsolete way เนี่ยก็ไปหามาแล้ว obsolete obsolete อ่ะไปหามาแล้วนะคะ antiquate เนี่ยโบ๊ทนึกออกแล้วมันหมายถึง antique ไง antique แต่นี่มันเป็น antiquate มันก็จะเป็นตัวที่มี part of speech มาเกี่ยวข้องอะนะมันก็มีการปรับเปลี่ยนการสะกดคำเล็กๆน้อยๆอะนะอันนั้นก็ต้องไปเรียนรู้เรื่อง part of speech อีกทีนึงนะคะเขาก็หมายถึงว่าอยู่ในช่วงเวลาเดิมๆนั่นแหละเวลาเก่าๆในอดีตเวลาโบราณโบราณอันนี้ที่โบ๊ทพยายามตีความทำความเข้าใจด้วยตัวเองเพราะว่ามันถูกแรปเอาไว้ก็คือถูกห่อหุ้มเอาไว้ไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงก็ไม่รู้ว่ามันจะใช่ในการลักษณะเปลี่ยนแปลงไหมแต่รู้ว่าเขายังอยู่ในห้วงเวลาโบราณโบราณเก่าๆน่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบคนหัวโบราณอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะถ้าใครรู้ช่วยบอกด้วยนะคะสุดท้ายของวันนี้นะคะ have a time of it have a time of it โป๊สอนน้อง of มันมี f กับ it s it มันมาลิงก์กันเป็น fit ได้แต่เราจะไม่ออกชัดเป็น have a time of fit อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ have a time of it of it of it มันจะต้องรวบกันเร็วๆนะคะเขาให้ความหมายว่า to experience particular trouble or difficulty ตรงวลีแรก to experience particular trouble หลายๆคนอาจจะติดปัญหาไอ้ particular แปลว่าอะไรอย่างป้าโอ๊ตเงี้ย particular เจอกี่ทีกี่ทีก็จำไม่ได้ว่ามันแปลว่าอะไรสักที <laughs> แต่มันมีคำว่า trouble กับมันมีคำว่า difficult นะคะก็บอกได้เลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีนั่นเองช่วงเวลาที่ยากลำบากช่วงเวลาที่มีปัญหานะคะวันนี้ก็จบเท่านี้นะคะทุกๆคนมีอะไรที่อยากจะมาให้ป้าโอ๊ตอ่านให้ฟังหรือให้ป้าโอ๊ตช่วยตีความตามความเข้าใจ หรือมีอะไรที่อยากจะสอบถามหรืออยากจะแนะนำก็จัดมากันที่คอมเมนต์ได้เลยนะทุกคน แต่ใครที่อยากจะให้ข้อความที่โอ๊ตอ่านเข้าไปที่ Facebook นะคะ คุณส่งที่กลุ่มก็ได้นะคะ EngOath หรือคุณจะไปส่งที่เพจก็ได้นะคะ ก็คือ EngOath เหมือนกันนะคะ ไปแล้วนะ Have a nice day. Bye.